I not have stopped you. It was there right anything in the time, Captain? At the time... Secure mm -hmm. transmission, Pentagon ID. I will give a clearance. I'll go. No, just stay. Kate, let's talk. I've been looking for you. John, it's a family affair, even better. What do you want? My parents are the same as you. า่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ,อบบคิดถึงดิคิดถึงชิบหายเลยกูฆ่ามึงไปแล้ว,ลวอะไรวะเฮ้ย i'm up to doing my fucking job kid you should try it sometime my fucking job is to kill the enemy hey. you are. Let's get what the bigger. fuck you need makarov and a pine box and i've got the nails in exchange for what a way back i'm not going out like this i want my name on a win Check your inbox, Kate, I'll be in touch. I got a name and a location. This isn't a mission, John. This is touch. He is a fucking liar, okay? I'm CIA John, I know all about lies. So do you Captain? We do deals for Intel mm -hmm. all the time. This is no different. He's right. Road to hell or not, Garrick's right. Boss, we got this. Johnny, you with me? Oh, my John, no. Got out the What did we get from Shepard? How much we came from Greaves? They're partners in crime, boys literally i've added their intel it's good they found makarov's financier she's an oligarch named oh mia mia makarov's oh partner a private island Isolated and remote. it's a fortress in paradise guess who runs security connie group intel oh blueprints and what are we looking for we can't rule on not legally but we can roll up her money. Kylan's got servers that can get us into her banking. We need to get past her security protocols. Someone out there has a fob key. We find him, I can get a live line and crack it. We'll infiltrate from the war and split up. I'll go for the fob key. You don't perimeter. will need ice. I'll pilot a drone and coordinate from the air. I like what I'm hearing. Let's go follow the money.

เดี๋ยวจัดให้เองเป้าหมายเราเดินไปเดินม,ม,มาอยู่นู่นเราก็าต้องหาทางเดินไปหาเป้าหมายของเราเจอฉันแน่บอกเลย มาบอกเลยโดแนแน่ปืนปืนปืนปื่นว,ว้าวกึ้นอัตโนมัติตัดแต่งไม่เอาอ่ะเสี่ยงออกมาจากเรือจอน,นี่ครับครับครับขอโทษครับโกูส ก็ตัจังอ่ะขึ้นบันไดไม่ได้โอ้โหแต่ละปืนน่าใช้ทั้งนั้นเลยว่ะ หมายเราเดินตัวเตะอยู่นู่นตกใจอะดีเนาะไม่ปลาเถื่อนนะกาจะสโนบอร์ดอยู่แหละปิดคดีจัดให้ ไม่เอาเหมือนมีคนเห็นเลยจากการด้านหลังหมดแล้วโอเค,นะคะอน่าจะไม่มีไม่เลยไม่อยากยิงเลยหมายเราอยาいいู่ไหนอะหกสิบเมตรด้านหน้าโอเค ขอมีดคืนด้วยนะ้องกูสเตฟนะได้เลยหรือเปิดกล่องทษทีดารอนกดเองเพื่อใช้ตรนเหรอรขอใช้หน่อยนะ ตัวเยอะจังวะเยอะมากอะดูดิเพียบอะโอเคปะรู้แล้วมันอยู่ไหนด้านบนซึ่งเราบินโดรนขึ้นก็ทำให้มันรู้ว่าเราอยู่ไหนนั่นเองนะฮะมาเลยเนาะ เป็นไงล่ะเทปอ่ะอ่ะกูเซฟตายแล้วเหรอได้กุญแจมาแล้วโอเคเข้าบังเกอร์กันเปิดจที่อื่นแล้วบอกชาร์จจังอ่ะ หาให้เ na, ออจอนะแหมไปกำลังใจให้กูดีเลยขอเปลี่ยนรถเอาหน่อยนะมีเหี้ยอะไรให้กูใช้บ้างเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้วกันอุย้ยเปลี่ยนปืนอยู่อู้อีห่าเฮ้ยปืนนี้น่าสนใจแต่ยักกยงก่นนอนนี่ไง Oh. I'm in the boat. Clear it before accessing the terminal. Oh, my left. Copy. I'm my denial. All right, terminal oh. deployed. Good work, soap. ขอบคุณขอบคุณมากมาเลยนนองมามีเรนาอยู่ด้านในแน่นอนมิเรนาเองเลยอ๋อทุยรอข้าก่อนจะเป็นมิเรนาทำไมต้องจับเป็นวะจับตายไม่ได้อะฆ่าทิ้งแม่งเลยฮะทาจริงให้วิ่งออกไปข้างนอก โอเคแต่ขอญาตนะขอญาตเปิดอาวุธนะกระสุนจอกเกราะให้ช้าจังอะมาใส่เลยกระสุนจอกเกราะฉันชอบมาเลยกระสุนจอกเกราะเจอกูบอกเลยเคขลิหาแล้วเผชิญหน้ากับจัดไปชกแม่ง เคลียร์พื้นที่เลายร์อหาอุ้ยอุ้ยมีแอร์ดอปแล้วปืนเก็บเสียงผมทิ้งไปหมดแล้วอะมีแต่มีดอะได้ไหมไม่มีลอกอะอันนี้มีลอกไหมหากระสุนเลยขอบใจ มีอะไรอ่ามีอะไรอีกไหมอ่ะหน้าไม้หัวระเบิดแหม่ไม่แต่ของดีๆน่าใช้ว่ะเอ้ยมีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้นเลยไม่มีล็อกฉันจะขึ้นยังไงจะเนี่ยบันไดไงล่ะจ๊ะขาเขาสเตลกันเกมเนี้ยไม่ตรงไม่เต๋อมาละอัดฉีดเลยแล้วกันว้าประตูล็อก เข้าทางไหนได้บ้างวะมีทางเข้าอื่นไหมนอกจากทางเนี้ยไม่ได้เหรอต้องหาลอกใช่ไหมั้ยท,ที่ปีนเนี่ยแต่ฉันไม่มีลอกอะ่ะฉันนี้มีลอกขายปะนั่นงงไงเรือไงลืมคน้เคนเรือเลยไปค้นเรือแป๊บนึงหาลอก เราต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้นอ่ะแต่ว่าไม่มีกุญแจโอยกดผิดในเรือมีลอกไหมไม่มีโอเคชัดเจนขึ้นขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ต้องไปหาลอกก่อนใช่ไหมเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ไม่มีลอกอ่ะ นี่เลยตุ้มเปิดศึกแม่งเลยละกันไม่มีทางเข้าอื่นแล้วเหรออยากเข้าอ่ะมีอยู่ด้านในเนะี่ยมีห้องอะไรวะเมื่อกี้เผื่อมีลอกอยากได้ลอกอ่ะมันจะไปทำอะไรวะ มีแต่ปืนหนักๆเนี่ยเราต้องหาทางขึ้นนะ่ะแต่ว่าไม่มีลอกไงขอไปหาลอกก่อนนะหรือว่ามีทางเข้าทางอื่นโอเคชัดเจนมีทางเข้าทางอื่นมัง้งมีแหละป่าวะไม่มีวะก็คือต้องไปหาลอกใช่ไหม ัดเจนเลยไม่มีลอกนี่งไงข้ามไปได้ลองหน่อยดิของใหม่อะเป็นไงวะของใหม่วิชใช้ได้อยู่บายจอบเกาะปอมาฮะปอ้ย โป๊ะโปเปลืองเปลืองไม่ใช่เปลืองไม่ใช่หรอกตู้นะไปแล้วโว้ยไปและว่ายอะไรอ่ะระเบิดโดนระเบิดโอ้ โอ๊ตก็อดไปอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยหน่อยเดี๋ยวกดจ๋าบันเทิงละอ๋ออ๋อเจ็บลุงแมนเจ็บเจ็บนะขอรับลำบากที่หายไปใส่กระสุนจอะเกาะไม่น่าใส่เลย โรนลวงิบาโอ oh. ้ยระเปิดขอบป็นไหน่ะไม่ขนาดเลยวะ

Where's your boss? I don't have a boss. No one tells me what to do. How we doing, boys? She's not talking. She's about to. You're not talking. Why? Or else you'll cut it off? Not my style. He might. That's how i do I'm Why We're in Nothing in my banking will get you any closer to Vladimir. We'll see about that. There's multiple Kony group accounts hiding in plain sight. Several recent transfers to Zordaya prison. The gulag. Money for Makarov's escape. Valve opens doors. Let's withdraw a few rubles from Makarov's coffers then, shall we? Done. Let me know if we hit a nerve. Eighty-five million of Makarov's transferred to a CIA black fund. Vladimir's New York is already bought and paid for. You're not very good at this. Neither are you. All your men are dead and your accounts are wide open. You're stealing from Makarov's future, not mine. Oh, Soap, <laughs> do you hear that? I did. Let's make this personal. We need to get off the eggs. Make this happen or we take her with us. Swiss National Bank. This is your personal. Account, huh? Money's hardly been touched. It yeah. so, will be. the <laughs> you Hmm, Looks like we found that pressure point, boys. Let's drain it. Don't, don't you fucking dare! Something wrong, Miss Romanova? I don't know Makarov's plans. I am a financier. Nothing. we tell the What tells where to find Makarov? Fuck you and that little birdie in your ear. That account is my money. I fought for it. I earned it. One more push and we got her. Last call, or he takes over. He'll know you were here. I'm as good as dead without my money. I need my money! We need Makarov. I got that gun. Vostok! There's a wire transfer to Vostok capital in St. Petersburg. Vladimir buys old properties, abandoned buildings. I don't know how he uses them. That's all I can tell you. I see it. That's all we need. Pleasure doing business with <laughs> you. You need it alone, a That's I tell you. <laughs> When you beg him for your lives, he won't let you have them! him <laughs>